กระป๋องไม่ดูตัวเองนะไอสัตว์มึงยังใช้เด็กใช้อยู่มึงยังไม่ได้ใช้นายสักหน่อยยึดแม่ง
เอาผมก็ไม่ได้ใช้นายนี่ครับใครบอกผมใช้นาย
แล้วมึงด่าคนอื่นเด็กกระโปรงได้ไง
อ่ะแล้วคุณมาด่าผมทำไมอ่ะ
กูด่ามึงตอนไหนกูเข้ามากูก็พูดกับพี่ ดิวแล้วมึงก็ด่ากูเด็กกระโปรง
อะไรผมไม่ได้คุยกับคุณผมด่ากับอีกคน
อะไรอะไร ด่าอะไรเพื่อนกู
อ่าคุณด่าผมอ่ะ
อะไร
อ่าคุณด่าใครอ่ะพี่
เดินด่าใคร
บอกไม่ พี่บอกไม่ได้ด่าไอ้ปาพี่ด่าใครอะ
ก็ผมด่ามันไง
เออมึงบอกไม่ได้ด่า
เมื่อกี้ก็บอกไม่ได้
แล้ว
กู
ด่า
ทำไมอ่ะแล้วทำไมครับ
ไอ้สัตว์โก้ใครมันเนียนๆหน่อยอ้วนตึงตั้ง
แล้ว
ตบแว่นแตกเลยสัตว์
ก็มาดิครับ
เห็นไหมนมยันยานอ่ะตบหน้าเลย
แล้วไงอ่ะแล้วไง
มึงเคยอ่านไหมขุนช้างขุนแผนอ่ะ
แล้วไงอ่ะ ตบหน้าแล้วไง
แล้วไงใครแกในเหี้ยอ้วนจะโดนตีนกูยัดปากไง
แล้วไง
ไอ้สัตว์มึงกลับไปห้องปาร์ตี้เหมือนเดิมนะยัดแม่นี้
แล้วทำไมอ่ะทำไมผมต้องไปอ่ะ
ไป ปิดไมค์เนี่ย
ปิดแล้วทำไมอ่ะ
คุณตีนวะ
เป็นคุยอะไรแต่มึงให้เกียรติกูหน่อย
คุณอ่ะให้เกียรติผมหน่อย
ให้เกียรติมึงเรื่องอะไรกูมึงพูดมาดิ
กิริยามารยาทอะมีไหม
มีกูไม่เอากูไม่ใช้ทำไม
อยู่ในดิสนี้อาวุโสเราคิดว่าใหญ่เหรอ
เอาไหม ยศกูก็ไม่ได้สูง
เอ้
อ้าวพี่กายมาอ้าวอ้าว
ย
อยู่ในนี้เราคิดว่าใหญ่เหรอครับ
อ้าว
ทำไมก็มาเลยมึงจะไม่เรียกกูเลย
เฮ้ย เฮ้ยเยี่ยมดิ
โอ้
เฮ้ย
โห
ปามึงเวอะไรบ่นอะไรมีพี่เนี่ยเฮ้ย
กูไม่อยู่แล้ว
อ่ะใครเริ่มใครก่อนครับใครเริ่มใครก่อน ฮัลโหลครับ ฮัลโหล บักไม่เองบักอะเองต้องเข้าใหม่ เฮ้ย ครับครับว่าไงครับ เฮ้ยใครเริ่มใครก่อนเดี๋ยวแฮกเองพูดไปดิใครเริ่มใครก่อน
กูไม่อยู่แล้ว
ไอ้ปลามัน
อะ
ตอนแรกไอ้ปลามัน มันด่าผมกับ ไอ้ดิวเออคือคุยกันเล่นๆแบบเพื่อนแล้วแม่งอยู่ดีๆพี่เจษฎาเขาก็เข้ามาใช่ไหมเออ
อ่า เออ
และไม่รู้พี่เขาเข้าใจผิดหรอแล้วเขาก็ไปด่าไอ้ด่าไอ้ปาล์ม
ว่ะ เออ
ก็ตอน
เออ
แล้วก็
ผมอยู่คนเดียวแล้วเข้ามาได้ทำไมอ่ะ
เออเฮ้ย ปาล์มขอโทษปาล์มขอโทษ
ปาล์มปาล์มขอโทษ
อ่าไปไปไปปิดไฟไป
ขอโทษขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ขอโทษแบบเต็มใจขอโทษครับพี่เจษฎาพูด
ขอโทษครับพี่เขาอยู่ตัวผมอ่ะ
เออขอโทษดิขอโทษ
ขอโทษเป็นขอโทษ
อ้าว ไม่ดีไม่ดีเอาใหม่เอาใหม่ไม่ดีครับน้อง
ขอโทษเพื่อนขอโทษ
เอ็งห่าเลยวะ
เอาแล้วเจษฎาเองไปเองก็ไป ใจเย็นๆนะครับผมขอโทษด้วยนะฮะสำหรับลูกน้องผมนะที่ไปด่าอะไรไง
ยากเลยเรียกดิวมา
ขอโทษนะ
อยู่เฉยๆมา
ไอ้ดิวไอ้ดิวไอ้ดิวอะ
อ่า เออคือเขาอยู่เฉยๆ
ไอ้ดิวอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ปาล์ม
ครับครับขอโทษครับ
เออ พี่ขึ้นแล้วนะน้อง อย่าเยอะนะปาล์ม
ก็พี่เขาด่าผมก่อนเนอะ
ไอ้ไข่ เอ็งก็ใจเย็นๆดิรู้จักคำว่าคุยไหมปาล์มเอ็งรู้จักคำว่าคุยไหม
ไปดูในห้องเปิดเพลงดิ
เออ เดี๋ยวเอ็งจะโดนแบบออกดิสไม่ได้ตลอดเลยนะพี่บอกไว้ก่อน
พี่กายพี่กายผมอยากจะรู้อ่ะพี่กายติดไอ้ปาล์มหรือไอ้ปาล์มติดพี่วะมันไปเอารูปมาจากไอ
เอาเป็นรูปอะไรเอารูปอะไร
เดี๋ยวดูห้องเปิดเพลงอ่ะมันไปเอารูปจากคลิปเนี้ยเออมันไปเอารูปจากคลิปเนี้ย
เอาไว้ ไหน โอ
ห้องเปิดเพล้งอ่ะ ไอ้ปาล์มมันชอบไอ้พี่
คุณนั่งตัดตั้งนาน
เว้ยไอคนนี้หน้าคุ้นๆไอคนเนี้ยมันไอนี่นี่หว่าไอคนที่ stream Free Fire อยู่ใช่ปะไอคนเนี้ย
ใช่พี่บีพี่บี
เนี่ยแบบปานั่ง
แฟนพี่ทีม
แบบทำไม
กูสานั่งตัดตั้งนาน
ผู้หญิงเขาไอ้นี่วะ
อะไรวะ
ทำไมทำไมผู้หญิงไงเนี่ย <laughs> ทำไมผู้หญิงถึงแบบ stream Free Fire แล้วคนดูเยอะทำไมพี่แบบไม่เยอะวะเฮีย
ก็พี่ไม่หล่อเหมือนเขาอ่ะ
เออก็ดูมันไม่ยุติธรรมอ่ะพี่เนาะ
เออใช่แม่งไม่ยุติธรรม
พี่ฟังผมนะ พี่ฟังผมนะพี่กาย
มันไม่ยุติธรรมอ่ะ มีควยแล้วผิดอ่ะครับโอ้
พี่ไม่มีหีเหมือนเขาอ่ะ พี่ไม่มี HEE เหมือนเขาอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นเกรงใจเจษฎาหน่อยครับสวัสดีครับว่าไงซีจี ซีจี
เขาเป็นเจ้าของช่อง วิธีจีมาตัวจริงเนี่ย เรียกไอ้ฟิวมาดิเรียกไอ้ฟิวมาดิไอ้ตัว
เก๋ไก่มาเก๋ไก่มาเก๋ไก่มา
ไอ้เก๋ไก่ไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยวพี่มานะเดี๋ยวพี่มา
กาย พี่กายเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ เจอกันพี่บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
โอ้ยมา
อยากจะบอกว่าหน้าพี่กายนี่มันไม่เหมือนนิสัยเลยจริง
ฮัลโหล
ๆฮัลโหลครับ
ชื่อช่องพี่ชื่ออะไรชื่อช่องพี่ส่ง
ทำไมเสียงเด็กจังครับ
พี่กายชื่อว่ากายโซ
มาในคลิปเนี่ย
กายโซเยตครับที่ช่อง
เย็ดเย็ดไม่ใช่เย็ด
ไม่ใช่ครับช่องพี่ผู้หญิงอาบน้ำเนี่ยช่องอะผู้หญิงอาบน้ำเนี่ย
อุ้ยเย็ด
พี่อาบน้ำ
เออทำไมมันไม่ยุติธรรมอ่ะพี่แบบทำช่องมาตั้งนานคนเนี้ยทำคนดูน้อยๆแป๊บเดียวคนดูเยอะแหละผู้หญิงคนเนี้ย
เขาเล่นไม่เก่งด้วยเนาะพี่เนาะ
พี่ไม่มีหี
เออ
พี่ไม่มีหี
เอ้ยเอ็งพูดดีๆหน่อยดิให้เกงคุณเจษฎาหน่อย
เอ้ยเขาเป็นผู้หญิงผู้ชายคนเจษฎา
ผู้ชาย
เอาเหรอ
กระเทย
อืม
อ่านั่นเลยปาพูดไม่เกี่ยวนะพี่ชาย
ปาก ปากเสีย ไหนคนไหนเนี่ย stream เนี่ยเขาทำไมเขาน่ารักจังวะ
เขาเป็นเมียผมเองพี่
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ปาเงียบดิ เอ้ยพี่ไอ้ชมได้แค่ชมนะพี่นะ
เนี่ยเขาพี่รู้เขาชอบจานทีมเขาชอบจานทีม
ไม่ได้ชอบเขาเป็นแฟนกัน
ใช่เอาดี
จานทีมใช่เขาเป็นแฟนกันจานทีมอะ
ๆจานทีมกับคนเนี้ยนะใช่เหรอ
เออใช่ใช่เดี๋ยวผมส่งคลิปหนึ่งให้ดูเดี๋ยวพี่ไปมันเขาชอบแกล้งเขาชอบแกล้งครับพี่ เขาชอบแกล้งกันว่าแบบไปจีบคนอื่นอ่ะเออเดี๋ยวผมส่งคลิปให้ดู
ไม่อะเขา ไม่ได้แฟนกัน โอ้คนดู160กว่าคนพี่แม่งวันหนึ่งวิวไม่ถึงเลยเนี่ยโอ้โหถอดเสื้อด้วย
ถึง ฮะใน
ถอดเสื้อด้วยเนี่ยแต่ปก stream ของเราถอดเสื้อด้วย
อ๋อ
เรื่องเสี่ยวน้องแนนโดนรุ่นพี่เปิดซิง
<laughs> ไอ้ป๋าเว้ย
แล้วใครเอาไอ้ตาเขาดิสมาอีกวะ อ๋อไอ้วันไอ้วัน
เดี๋ยววันนึงผมหาคลิปที่ผมดูก่อนที่เขาแกล้ง พี่บีเนี่ยเขาแกล้ง
นายเจษฎา เจษฎาเจษฎา
เออ แกล้งบอกเลิกแกล้งบอกเลิกเนี่ยเขาเป็นแฟนกันแล้วพี่ ไม่เชื่อผมอะ
เฮง เฮง เฮงเจษฎาเขาร้องไห้จริงเหรอเฮง
อะไร ไม่รู้ไม่รู้เขาไม่ใช่เขา
เออ เขาแกล้งเขาเปล่า
เฮ้ยใครเอาไอ้กามา ใครเอาไอ้กามา
ไอ้วันพี่ไอ้วัน
ไอ้วันไหน
ก็อีวันอะ
แม่เองอะนะ
ไม่ใช่ทุย
เน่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 พี่
ของพ่อพี่ไอ้โง่กระมือ
พี่ไก่
อะไรนะอะไรนะ
ห้องเปิดเพลงห้องเปิดเพลงห้องเปิดเพลง
เปล่าพี่ ป่าวันพี่ป่าวันเป็นคนเอาเขาป่าวันเป็นคนเอาเขา
เดี๋ยวอย่าให้รู้
เนี่ย
เขา
ห้องเปิดเพลงเนี่ยเขาบอกว่าแกล้งบอกเลิกจันทีมาเขาเป็นแฟนกันแล้วพี่ไม่เชื่อ
อย่าให้ แฟนไหนต้องไปดูเฟซเขา จะรู้
ก็ดูเลยเขาเป็นแฟนกับจานทีมเขาเนี่ยบอกคลิปก็บอกอยู่ว่าแกล้งบอกเลิกแฟนแฟนเขาก็คือจานทีม
ตอบได้
แล้วท้ายคลิปเขาก็บอกว่าเขาบอกแค่แกล้งเขารักจานทีมจะตายเขาบอกรักทีมจะตายพี่ก็เปิดไปดูดิท้ายคลิปอ่ะเขาจะมีตอนบอกว่ารักจานทีมจะตาย
กะหรี่ โอ้ โห โอ้
เออแต่ว่าน่ารักใช้ได้นะ
กายผมมีอะไรให้ดูพี่
พี่กายนี่แบบจ้องชอบเลยว่ะ
โอ้
ส่งไปในดิสแล้วส่งไปในกลุ่มพี่เปิดดู
โห อะไรโสด มั่วและโสด
มั่วอะไรพี่ไม่ใช่
เขาโสดนี่
พี่อย่ามั่ว
นี่พี่แคปให้ดูไหมพี่แคปให้ดูไหม
อย่า อ่ะ
อ่ะ ดูสถานะ ดูสถานะนะ
เขาลืมเปลี่ยนนะเปล่า
เฮ้ยปาล์มมึงส่งอะไรมาเดี๋ยวมึงลบเลยนะปาล์มลบ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บห้องไหนวะ
พี่ไม่ชอบพี่ไม่ชอบนี่นี่ดูนี่นี่ดูในห้องเปิดเพลงนี่นี่เขาโสดดูดีๆเนี่ยดูเขาโสดเห็นสถานะไหมโสดเห็นปะเห็นไหม
ไหน ไหนวะ
ดูในห้องเปิดเพลงเห็นไหม
ไหน
ตรงไหนวะด้านไหนวะด้านไหนวะพี่ด้านไหน
เปิด
ไหนนะพี่ชง
ซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะแนะนำตัวเออ
สายแนะนำตัว
เห็นไหม
ไหนวะ โสดไม่ใช่พี่เขาลืมเปลี่ยน
เฮ้ยสแกนครั้ง
มันขึ้นว่าตัวดำข้างหลังเขามันต้องเป็นสีเขาพิมพ์มันต้องเป็นสีฟ้าพี่ข้างหน้าเป็นสีดำโสดนี่คือให้ใส่ว่าโสดหรือไม่โสดเออพี่ไม่เข้าใจเลยว่ะ
โอ้ยขยะหน้าอย่างเขาอะไรจะไปชอบจานทีม
โอ้พี่ก็ไม่ดูเนาะดูในคลิปไปดูในคลิปไป ดูในคลิปที่ผมส่งให้เนี่ย ดูให้จบด้วย
พี่จะเทตอนไหน
20 นาทีเนี่ยดูให้จบ เนี่ยต้นคลิปเนี่ยวันนี้จะบอกเลขจามทีมแกล้งบอกเลิกพี่ไม่เชื่อผมนั่นยังชอบเลยว่ะ
เลิกกันแล้วมั้งอันนั้นคลิปนี้นานแล้ว
โอ้ยัง
เตะเตะเตะลูกสูบที่พี่คาบู พี่กายผมอยากรู้อะไรอย่างหนึ่งพี่ เจษฎาเขาร้องไห้จริงไหมพี่
โอ้ ย
พี่เขาร้องไห้จริงเหรอ
อ่ะเดี๋ยวผมถามใน stream ก็ได้พี่ เลิกกับ จานทีมยัง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวฝัดเลยเนี่ยเดี๋ยวฝัดให้ดูเลยอ่ะ
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
อ้าวเขาบอกจะแบนคนที่ฝากข้อความมาชิบหายแล้วไง พี่เขาไม่อ่านนะ พี่เขาไม่ตอบแชทจ้ะ พี่ลูกกดจานทีมยังครับ ตอบพี่เบ้พี่เบ้ไม่ตอบกู
เอาเลิกแล้ว บอกแล้ว
ยัง
เขาเลิกแล้วถามเขาดิถามเขาดิ
ยังยังเออเนี่ยจะถามอยู่เนี่ย พิมพ์เขาไม่ตอบอะ ตอบดิ
เขาไม่อยากตอบมึงไง
พี่บี ยังเขาไม่เลิกกันง่ายๆหรอกเขายังบอกรักกันอยู่เลย อ๋อมันจะมีคนจะแบนกูด้วยเอา
อะไรอะ เตือนครั้งที่หนึ่ง
69 H เอาโอ้มันจะแบนกูเอา
โอ้ยมีแต่ผู้ชายหน้าหม้อโดเนทให้เขา
อันเนี้ย
มีแต่ผู้ชายหน้าหม้อเฮีย
เนี่ยมันโดนหด69 H เตือนครั้งที่หนึ่ง ไม่กูจะพูดไม่ได้เลยวะ นี่กูจะฝัดไม่ได้เลยใช่ไหมฮะแอดพี่ก็เหมือนกันพี่กายอย่าให้พูดว่ะ
เอ้าเองอ่ะ ฝาดอยู่ได้
อะไร อะไรพี่ผมถามหน่อยดิ
จะเก่งนะแต่
ปัดอะไรเอ๊ะพี่อะผมเปลี่ยนสี่บัญชีแล้วถามดิวกับไอ้
มาแล้ว
ปานดูดิเปลี่ยนสี่บัญชีเปลี่ยนบัญชีเข้ามาใหม่ปุ๊บก็โดนยังไม่ทันพิมพ์มาเลย
ก็โดนอีกสัตว์
สี่บัญชีนะพี่กายเกินไปเปล่าบอทพี่หรือแอดพี่ฮะถามหน่อยดิ
มาแล้ว
นานไม่ตอบอีกพี่กาย อ้าวพี่กาย stream อ้าว stream เลยตอนนี้วะเนี่ย
ใคร เออ
พี่
อะไร
อ๋อย้อนหลังอ๋อ stream ย้อนหลังเออดูลืม
มันเด้งเหรอมันเพิ่งเด้งเหรอฮะ
เออมันเพิ่งเด้ง